เนื้อหานะคะ ข้อควรระวังในการซื้ออสังหาเก่า โอเคเปิ้ลแชร์ประสบการณ์เลยค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นเคสของเพื่อนของลูกค้านะเขามาเล่าให้ฟังอะค่ะว่าเขาอะซื้อ property เก่าก็ซื้อเป็นคล้ายๆกับทาวน์เฮาส์เป็นบ้านอะไรเงี้ยค่ะคือหลังเล็กๆก็จะมีในนั้นก็จะมีแบบอยู่ประมาณ10กว่าหลังเนี่ยค่ะตอนที่เขาซื้อเนี่ยก็พอผ่านไปประมาณ6เดือนเนี่ยค่ะก็มีปัญหาเรื่องส้วมมีปัญหาคือแบบน้ำคอยตันตลอดเวลาก็เรียกคนช่างมาทำตลอดเวลาจนไฟเอาได้ว่าคือ ตรงท่อเขาอะค่ะมีรากไม้เนี่ยแทงแบบว่าไป อุดตันตรง น้ำทิ้งอะค่ะทำให้แบบมีปัญหาคือจะต้องแบบตัดรากไม้แล้วซึ่งมันเป็นงานใหญ่มากต้องเจาะอะไรข้างใต้นะคะคือตอนที่ซื้อเนี่ยเขาก็ไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรหรือมีอะไรใต้ดินของเขาถ้ามีทองก็ดีไปใช่ไหมแต่มันไม่ใช่มันมีรากไม้อะค่ะแล้วก็มีปัญหาเรื่อง ทางฟุตบาทร่วมเพราะเขาเป็นหมู่บ้านเล็กๆใช่ไหมคะอยู่ไม่กี่หลังเนี่ยทางฟุตบาทร่วมเขาว่าทรุดคือตอนซื้อก็ไม่มีใครสังเกตไม่มีใครรู้เนื่องจากว่ามันเป็นหมู่บ้านที่มันเก่าแล้วคือเกิน10ปีแล้วอ่ะมันมีการใช้งานเยอะมันก็มีการทรุดพอทรุดเนี่ยคือหลังที่อยู่นั้นทั้งหมดเนี่ยก็ต้องร่วมหารกันจ่ายซึ่งเป็นจำนวนเงินหลายหมื่นเหรียญมากเลยค่ะอันนี้คือเป็นข้อควรระวังที่เราจะซื้อ property เก่าเนี่ยเราก็จะต้องแบบว่าต้องรับความเสี่ยงตรงนี้นะคะว่ามันจะต้องมีเหตุการณ์ที่มันไม่คาดฝันเนื่องจากว่ามันเป็น ของมันมีระยะเวลาการใช้งานใช้มานานแล้วว่าอาจจะเป็นหลังคารั่วอะไรที่เราไม่รู้เนี่ยอย่างบ้านเปิ้ลเองที่เปิ้ลซื้อก็เหมือนกันคือแบบซื้อมาบ้านเปิ้ลนี่อายุคือนานแล้ว แต่เปิ้ลก็ต้องรับความเสี่ยงตรงนี้คือพอให้เขาเช่าอยู่ไปสักพักนึงอะหลังคามันรั่วเพิ่มตอนซื้อเนี่ยเราเรียกช่างไปตรวจนะต่อให้ไปตรวจนะเขาก็ไม่ได้ตรวจทุกตารางนิ้วที่เรามีเราจะไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตรงไหนมีรอยรั่วตรงไหนมีปลวกคือเขาตรวจได้แค่คร่าวๆเท่านั้นนี่คือเป็นข้อควรระวังที่คนซื้อบ้านมือสองจะต้องแบบรับตรงนี้ให้ได้อะค่ะ
โอเคนี่ของพี่เปิ้ลนะเพื่อนเขาซื้ออพาร์ตเมนต์อยู่อพาร์ตเมนต์เขาตอนที่ซื้ออพาร์ตเมนต์นั้นน่ะมัน30 ปีแล้วแต่เขาเอามาทำใหม่สวยเอามาเคลือบใหม่แบบภายในภายนอกดีมากเลย renovate ใหม่แล้วขายแล้วเขาก็มาอยู่20 ปีรวมแล้วตึกที่เขาอยู่อ่ะ50 ปีทีนี้เขาซิลตามกฎหมายเขาก็ต้องมาตรวจเช็คปรากฏตอนนี้ก็เช็คเช็คเช็คตรงนู้นต้องซ่อมตรงนี้ต้องอะไรสั่งอ่ะเพื่อความปลอดภัยของผู้อยู่ปรากฏ พอสั่งให้ทำปุ๊บค่าใช้จ่ายของตึกมันก็เยอะแต่ strata เขาเก็บเงินไปเนี่ยไม่พอเขาก็เลยต้องมาเรียกเก็บแต่ละ unit คิดตาม square meter บังเอิญเพื่อนพี่ก็อยู่ unit ค่อนข้างใหญ่ไงก็เสียไปต้องจ่ายเงินให้ strata เกือบ300,000 เหรียญ เพราะความเก่าของตึกอ่ะนี่ก็คือประสบการณ์ที่ว่าซื้ออสังหาเก่าบางคนก็พอประมาณ20 ปีเขาก็ขายละพอ20 ปีราคามันขึ้นมาได้กำไรอยู่แล้วก็ขายแต่เพื่อนพี่รวม total ของอายุอ่ะของตึกอ่ะมัน50 ปีนี่ก็คือประสบการณ์จากถ้าเกิดซื้ออสังหาเก่าก็คือก็ ก็ทำใจอย่างดาราฮอลลีวูดเนี้ยซื้อแมนชั่นเก่าๆมาแล้วก็มา renovate อะไรเงี้ยแต่ว่าเขาพร้อมเขามีตังค์ <laughs> เขามีตังค์ที่จะแบบที่จะซ่อมแซมไง อ่ะก็เปิ้ลฝากเบอร์ไว้นิดนึงค่ะเผื่อใครสนใจจะติดต่อเรื่องอสังหากับเปิ้ลเบอร์เปิ้ลเบอร์อะไรก่อนที่เปิ้ลจะจากไป
เดี๋ยวจะมีคนอื่นเข้ามาจะมีหมวยเข้ามาโอเค
อ่าเดี๋ยวผมเข้ามา
เบอร์เปิ้ลนะคะถ้าสนใจก็ปรึกษากันได้นะคะ ก็คือที่เบอร์ 0478556456 ค่ะ 0478556456 ค่ะ
โอเคเดี๋ยวหมวยจะเข้ามาเปิ้ล bye bye เปิ้ลออกก่อนหมวยนี่ background เป็น accountant นะคะก็จะรู้เรื่อง หักค่าเสื่อมค่าที่
Accounting ยังไม่ถึง accountant
accounting accounting นะคะทีนี้ หมวยลอง จากประสบการณ์น่ะพูดถึงการหักค่าเสื่อม
ข้อดีของการซื้อบ้านใหม่ ใช่ไหมต่อจากของพี่เปิ้ลเลยของพี่เปิ้ลเป็นข้อเสียของการซื้อบ้านเก่า
หักอะไรได้หักอะไรได้บ้าง
ข้อดีของการซื้อบ้านใหม่คือเราสามารถเคลมค่าใช้จ่ายต่างๆได้นะคะ หลักๆก็ค่าเสื่อมราคาเนาะ ค่าเสื่อมราคา ค่า council ค่า strata ค่า cleaning ถ้าเป็นบ้านก็ land tax ก็สามารถเคลมได้ แล้วก็ค่าทำสวนค่าอะไรต่างๆ insurance building อะไรอย่างเงี้ยได้หมดเลย ค่าเสื่อมราคามันได้ 40 ปีนะคะ ของ building ของบ้านอะไรอย่างเงี้ย 2.5% 40 ปี
ในลองพูดตรงจุดตรงหักภาษีได้บางคนไม่เข้าใจยังไง
หักภาษีได้ภาษีได้หมายถึงว่า taxable income โอเค
สมมติถ้าคนมีรายได้ 100,000 เหรียญต่อ
อย่างเช่นคนที่มีรายได้100,000เขาอาจจะต้องจ่าย หมูจำไม่ได้อะประมาณสมมติ20,000เนาะภาษีอะไรอย่างเงี้ย100,000กว่าๆเขาอาจจะจ่าย20,000แต่ว่าถ้าเราเอาค่าใช้จ่ายพวกนี้มาเป็น deduct เป็น tax deduction มันก็อาจจะลดลงลดลงเยอะเลยแหละแบบแทนที่จะเป็นหลักหมื่นอาจจะเหลือว่าประมาณ4-5,000อะไรอย่างเงี้ย
พัน
ใช่ คือเยอะมาก
ราคาที่ ราคา depreciate อ่ะบางคนไม่เข้าใจ
Depreciate ก็คือproperty หนึ่งอ่ะมันสามารถ มีอายุในการที่สามารถ depreciate ได้เนี่ย 40 ปีค่ะ ตอนนี้rate อยู่ที่ 2.5%ต่อปีเนาะ อย่างเช่น
ปี
property เราราคาเอาเลขกลมๆ ก็คือสมมุติว่า 1 ล้านอย่างเงี้ย ก็คูณไปเลย 2.5%ก็เราก็สามารถเอา 25,000เนี่ยมาเป็น tax deduction ได้ ทุกปีไปเรื่อยๆ
มาหักได้
40 ปี ใช่
หักค่าเสื่อมได้มันก็ลดไปแต่ละปีก็ลดไปอย่างเงี้ยถ้าสมมุติคุณซื้อตึก
ลดไปเรื่อยๆใช่มันก็จะเหลือสุดท้ายก็เหลือ zero
ซื้อตึกที่มัน 50 ปีแล้วมันไม่เหลืออะไรให้หักแล้วแต่ถ้าเกิด
ก็ไม่ได้อะ
you ซื้อคุณซื้อ brand new อะไรเงี้ย มันก็จะหักได้ตั้ง40ปีแต่ก็ระยะ
เต็มมูลค่า
ลดไปตามมีเวลาระยะเวลาในการหัก
ประมาณนั้น
นี่คือข้อดีของการซื้อ
ค่ะประมาณ
brand new แล้วก็โอเคใครสนใจที่จะปรึกษาเรื่องอสังหานะคะเราก็มีหลาย location ที่คุณเลือกและจับจองไม่ว่าจะเป็นเรื่องโบรกเกอร์หรือธนาคารเนี่ยเราปรึกษาได้มีทีมงานให้ปรึกษาแล้วก็ทนายไม่มีเราก็แนะนำให้ได้ส่วนหมวยก็ เป็น accounting โดย background นะคะ ใครสนใจก็ จะปรึกษาก็ได้นะปรึกษาฟรีนะคะ ทีมเราหมวยทิ้งเบอร์ไว้หน่อย ทิ้งเบอร์โทรศัพท์หมวย
เบอร์หมวยคะ
อ่า
0412823693
อีกรอบค่ะ
0412823693
โอเค เบอร์พี่เปิ้ลนะคะ 0455441182 0455441182 bye ค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ไป